ทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาทำห่อหมกปลาไข่แดงเอาไว้กินกับข้าวสวยร้อนๆนะราดด้วยพริกน้ำปลาอื้อหือโคตรดี อย่างแรกเลยเรามาทำเนื้อห่อหมก เราจะใช้เป็นเนื้อปลากรายบด ห้าร้อย กรัม ในส่วนของเนื้อปลาสามารถปรับได้ตามสะดวกเลยนะ ไม่จำเป็นต้องใช้เนื้อปลากรายก็ได้ ใส่พริกแกงเผ็ด หนึ่งร้อย กรัม ปริมาณสามารถปรับได้ตามชอบ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยๆ ทีนี้ก็ใส่กะทิลงไป สองร้อย มิลลิลิตร เราจะใช้เป็นกะทิกล่องนะครับ อ่ะ ผสมให้เข้ากันเลย คราวนี้ก็เป็นการปรุงรส น้ำปลา สาม ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ รสชาติปรับได้ตามชอบนะครับ ใส่ไข่ไก่ลงไปอีกหนึ่งฟอง คราวนี้ก็เป็นใบมะกรูด เราจะสับจนละเอียดเลยนะ เพราะส่วนตัวรู้สึกว่ามันได้กลิ่นหอมดีกว่า แต่ถ้าใครชอบกินแบบซอยเป็นเส้นๆ ก็จัดไปเลยครับ ใบโหระพาเราจะแบ่งไว้สองส่วน ส่วนหนึ่งเราจะเอาไปใส่พร้อมกับใบมะกรูดในเนื้อห่อหมก อีกส่วนหนึ่งเราจะไปรองเนื้อห่อหมกอีกทีหนึ่ง อ่ะ เทใส่ลงไปเลย แล้วก็ผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็กวนเนื้อห่อหมกจนกว่าจะเหนียว พอเหนียวได้ที่แล้วเราจะตักประมาณหนึ่งช้อนแล้วเอาไปเวฟให้สุก หรือไปทำให้สุกก็ได้ แล้วเราก็ชิมนะ จะได้รู้ว่าเมื่อสุกดีแล้วอ่ะ เนื้อห่อหมกมันจะมีรสชาติแบบไหน ทีนี้ค่อยปรับเพิ่มเอาเลย ต่อไปก็เป็นการห่อเนื้อห่อหมกกัน แนะนำว่าก่อนเอาใบตองมาห่ออ่ะ เอาไปตากแดดสักหน่อยนะ ประมาณ สามสิบ นาที จะช่วยทำให้ใบตองเขาห่อง่ายขึ้น ก่อนที่จะตักเนื้อห่อหมกมาเราก็จะรองด้วยใบโหระพานะ จากนั้นก็จะเอาไข่แดงเค็มวางไว้ด้านบน แล้วก็ห่อให้เรียบร้อย ห่อตามถนัดได้เลยนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ห่อเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเอาไปนึ่งกันต่อเลย ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับ แล้วค่อยปรับเป็นไฟกลาง จากนั้นก็เอาห่อหมกลงนึ่งได้เลย เราจะนึ่งอย่างน้อย สิบ นาที นึ่งครบแล้ว สิบ นาที เห็นไหมครับ ง่ายมากๆ เรียบร้อยแล้วครับ ห่อหมกปลาไข่แดง ทานกับพริกน้ำปลากับข้าวสวยร้อนๆนะ บอกเลยฟินเวอร์ จริงๆเมนูนี้เราไปเห็นเขาทำขายกัน อืม เห็นว่ามันน่ากินเราก็เลยลองมาทำบ้าง ถ้าใครจะลองทำก็เอาไปปรับสูตรกันได้เลยนะครับ